อันนี้อันสวน นะเป็นสวนแล้วเพิ่นสิปลูกอยู่ใน7ไร่ บวกอีก30ไร่เป็น37ไร่เนี่ย ของพ่อดอนแม่แหม่มบ้าน
บ้านหนอง
หนองหว้า โพนงามบ่
ตำบลโพนงาม
ตำบลโพนงามเนาะอำเภอกุดชุมเนี่ย
ที่ ตำบลนาเวียง
ที่อยู่ตำบลนาเวียงนั่นเนาะเนี่ยที่ตั้งสถานที่ตั้งเนี่ย สุดยอดเลยปลูกมื้อนี้ว่า ทดลองปลูกให้เบิ่งภาพปลูกนะครับ อยู่นี่6ต้นเนาะมื้อนี้เอามา6ต้น แต่ว่าทั้งเบิดนี่4ต้นแรกปลูกทั้งเบิดตั้งไว้ละ40เดือนหน้าสิลงอีกเนี่ย
มันดีดีก็สิปลูกต่อๆไปอยู่ล่ะ มันได้ลงทุนปานนี้ล่ะเด้
นี่
เห็น
ปึ๊บ
เห็นแต่พ่นปลูกก็กินขาดละล้าพี่ดอน
ปลูกเบิดแล้วพี่ ทดลองปลูกทุเรียน
เวียงมัน ขอตรวจว่า
ตำบลนาเวียงกันมา ทดลองปลูก40ต้น
ทดลองปลูก40
เทียบปลูกอีหลีแล้วสิปลูกจักต้นบัว
42 ต้น
ที่มันยัง เก้าต้น
เออ
30ไร่
30ไร่
เออ
ยังวางเครื่องนึงกับสิปลูกคือเก่า
นี่สุดยอด
หามาสอบ
ยังเคิงหนึ่ง40ยัง20กับปลูก
คือเพิ่นเตรียมดินไว้ดีได้ในหม่องนี้
มันมักทางการเกษตรมักทาง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ด้วยใจรัก
ก้มปวดเอวแม่นนะ
ว่าเขาก็พากันปลูกว่าซั่น
เออ
หันมาปลูกทางใหม่แน่ลองเบิ่ง มันสิดีหรือบ่ดีก็ปลูก
นี่แล้ว อันดับแรกเนี่ยเพิ่นปรุงดินไว้แล้วเนี่ยมันจะมีแกบ ปรุงไว้แล้วเนี่ยจะมีแกบ
มีแกบมี
เคลียร์พื้นที่จักหน่อย บัดนี้ เขาขุดลงไปเนี่ย
ดินงามค่ะก็ดินเปิดป่าไม้พร้อม
แม่นบ่เตรียมดินลงไปนี่จักหน่อย ประมาณจักครึ่งเบ้าถุงนี่ล่ะ โอ้บ่ได้กลนลงเพราะว่าเขายกโค
บ่ได้คนเลิก
กสูงไว้แล้วนี่อยู่นี่ประมาณ เกือบ60เซน ยุบลงไปอีก60เซนยุบลงไป20เซนก็สิเหลืออยู่40เนาะสูงจากพื้นประมาณนี้ เขาเลยต้องเอาใส่ ขุดลงไปแค่ครึ่งนึงครึ่งเบ้า ครึ่งเบ้าทุเรียนก็สิประมาณนี้ บัดนี้สิ่งที่ต้องเตรียมมันก็จะมีหนึ่ง เนี่ยมันจะมีคุ
โตปรับสภาพ
เห็นบ่ ตัวปรับสภาพ เคยใส่อยู่เนาะ แต่ว่าผมบ่เคยใส่ก็บ่เป็นหยังถ้าเราเคยใส่ก็บ่ ซ้ำนี่ละประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว ตัวรอบข้างจะมีนี่นะ ใส่ รอบข้างเขาบ่ต้องใส่ดอก แม่นครับ เพราะรากมันเดินมันจะฮ้อน เราใส่บัดนี้เราก็กวาดใส่นี่ ลบนี่บ่ให้มันถึกโดยตรง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยว บัดนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่ง นี่คือสารปรับสภาพ แล้วก็เป็นปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางดิน อันนี้เขาก็ใส่แบบขาวๆ
บ่ได้ซื้อตลอด
ฮะ ก็ซื้อมันก็คือปุ๋ยคือเขาซื้อของอย่างอื่นใส่ล่ะ ก็เปิดมานี่ บ่หลาย บอกง่ายๆว่า ถ้าน้ำ20บ่ มันเป็นไบโอ ถ้าน้ำ20 ลิตรนะสมมติว่าเอาใส่ตัวนี้ก็ได้น้อย น้ำนี้กูก็สิประมาณ5 ลิตร ซ้ำนี่ล่ะ ประมาณบ่ถึงประมาณ 2-3 ซีซีเนี่ย
ถ้าช้อนกาแฟนั่นคือต่อน้ำ20 ลิตร
บ่แม่น ถ้าเฮาฉีดทางดินน่ะ
อ๋อถ้าลงทางดินใส่หลายได้อยู่นะ
มันใส่หลายอยู่ แม่น
ถ้าขึ้นไปจังระมัดระวังบ่ใส่หลาย
อันนี้ก็ประมาณนี่ล่ะ5 ซีซีเอาง่ายๆว่าน้ำ1 ลิตรต่ออันนี้5 ซีซี อันนี้1ตัวนี้เป็นปุ๋ยพร้อม คนจังซี่ล่ะนี่คือปุ๋ยทางดินเป็นพวกธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง
บ่อันตรายดอก
มันจะเฮ็ดให้ดินเฮาร่วนซุย
บ่
บ่ตัวนี้คือปลอดภัย
ถือก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาก็
ต่อคนสัตว์สิ่งแวดล้อมพืช
คือจั่งเฮาโดนขี้ดินนี่ล่ะเฮาก็ล้างธรรมดา
บ่เป็นหยัง แม่น ฉีดแล้วกินได้เลยเนี่ยว่าง่ายพวกมื้อนี้
ฉีดบักพริกบักเขือกินได้เลยบ่ต้องรอเวลา
คือความปลอดภัยขนาดนั้น บ่ได้ว่าต้องหามือสิมือฉีดแล้วไปล้างมาเก็บเลย
จักมื้อเขาให้ใส่
เดือน
เวลาเขาปลูกต้นไม้ลงไปเลย
เดือนหนึ่งเขาใส่แม่นถ้าฉีดยางกับประมาณฉีดปีละ2 เที่ย นี่เขาก็ซ้ำนี่ เฮ็ดง่ายๆแม่น ครับเฮ็ดให้ปรับสภาพค่า pH ของดินทุเรียนเนี่ยมันจะมักค่า pH อยู่ 5.5 ถึง 6.5 ว่าง่ายว่ากรดอ่อนๆอย่าให้เกิน7เนี่ย แม่น ทุเรียน
ชื่อได้ไง
แม่น บัดนี้เวลาเนี่ยเขาเช็ครากขดเนี่ยแม่นบ่ มื้อนี้ผมบ่ได้เอากรรไกรมานำ
ทางดินจะมีแค่สองตัวนี้
แม่นแม่น
ที่ใส่ทางดิน
ในทางเด่นจะมีแค่2ตัวเนี่ย ปกติเขาจะให้ปาดนี่ออกแม่นบ่เพื่อเบิ่งรากขดแม่นบ่เนี่ย โอ้มีโตคมอยู่เด้อเนี่ยบ่หาแต่มีดบางดอกนะ
เข้าง่วง
สวนเข้าหัวนะ
<laughs>
ง่วงเข้า
นี่เห็นบ่มันจะมีรากอยู่จังซี่เห็นบ่เนี่ยมันเริ่มแตก นี่จังซี่เห็นบ่
มีหลากกด
เขาก็เช็คเบิ่งถ้ามันมีรากขดเขาก็ตัดออก นี่ หาลางคนก็บอกว่าบ่
มันสิบ่ตายหรอกครับ
ตัดแล้วมันแตกบ่ตัดแล้วมันสิตาย
<laughs>
อันนี้คือรากมันจะขด ถ้าเราเอาออกจังซี่เนี่ยแม่นบ่เนี่ย นี่คือรากมันจะลงมาหม้องนี้ ตัวนี้ มันจะหาไหม
ตัดทิ่ม
เราก็ตัดทิ่ม ตัดทิ่ม
แม่น
กระซอกันนี่แหละ ต้องจังฮู้จัก
<laughs> จังสิฮู้ว่าติ
หาลางคนเขาเจ้าก็บ่ตัดออกเพราะว่ามันแตกรากใหม่เนี่ยเห็นบ่ อันนี้รากตัวนี้มันตาย นี่เห็นบ่ตัวนี้มันเน่ามันก็จะแตกใหม่ ถ้าเราบ่ตัดออก มันก็จะไหลออกไปข้างๆสิแต่ว่าถ้าเราตัดออกมันจะแทงลงตรง เพราะนั้นตัดออกมันจะเฮ็ดให้นี่หลายคน
ให้พืชเจริญไวเจริญเติบโตไว
มันมีหลายวิชาเห็นบ่น่ะ พี่รากมันเต็มอยู่นี่เราเปิดออกเบิ่งก็ได้ บ่ ลงเห็นจังซี่ เพราะนั้นเรา เห็นบ่ คุณรากมันมา
อืม
เนี่ยรากมันหลาย
แม่น
เนี่ยรากมันหลาย
เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วเดะ
เนี่ยจังซี่ นี่เห็นบ่มันฟันกันอยู่
ตัวนี้คือมันตาย
คือรากขดเอาเบิ่งเลยเนี่ย เพราะนั้นเราต้องตัดออก ว่าง่ายว่าปกติกรรไกรมาลูก ปกติถ้าบ่แม่นมีโต๊ะเฮาก็เนี่ยเราตัดออก ตัดหม้องมันขดออกส่ำนั้น
มันสิแตกใหม่เลยบ่
มันจะแตกใหม่
แม่น
ธรรมชาติของมันเนี่ย เราบ่ต้องไปรื้อดอกแต่ว่าเราเบิ่งจั่งซี้อันใดมันดำเราก็ตัดออกตัวนี้บ่เป็นหยังเนี่ย อันนี้ มันแตกใหม่แล้วจั่งซี้แต่ว่ารากสำคัญคือรากแก้วหม้องนี้เราต้องตัดออกนี่จั่งซี้ มันดำนี่มันตายพวกนี้มันตาย เนี่ยจั่งซี้มันตายแล้ว บ่ ถ้าเราบ่ตัดมันจะบ่แตกแล้วก็ ระบบมันอยู่นี่มันจะปรับค่า pH ของดินไว้ให้แล้วนี่บ่เป็นหยัง นี่เราจั่งซี้ หลังจากนั้นเราก็เอาลงตั้ง เราประคองมันจักหน่อย แม่น นี่เอาทางด้านทิศตะวันตก อันนี้คือมันจะชนแดดได้ เราตั้งให้มันเที่ยง ทำนี่ ง่ายวะ
คนว่าปลูกเองเนาะบ่อยากมันตายว่า
โอ้
ไปก็ได้
แม่นบ่ปลูกมันก็ตายอยู่แล้ว <laughs> แต่ยางปลูกง่ายมันยังตายเนาะปลูกบักม่วงบักเขียบตายเบิด
คือการยางกับสมคือกัน
แม่นบ่ บัดนี้เราก็กวาดดินลงใส่ซ้ำเนี่ย
แล้ว
ปลูกง่ายๆเนี่ยขึ้นมาซ้ำนี่ให้ครึ่งนึงเนี่ยเราก็เห็นครึ่งนึงเนี่ยแม่นบ่
แล้วก็รด แล้วเหรอ
มันยากแต่เตรียมดินแต่ตัวเนาะ
แม่น
ย่างเตรียมดินเพราะนั่นขั้นตอน
ปลูกง่ายๆหนึ่งเด้อเดียว
ปลูกง่ายๆ
เนี่ย บ่ซัก แต่ว่าถ้ามันการจังซี่ซักดี
ไม่ซัก
ย้านมันล่ม
ไม้มันซักได้เพราะว่ามันเป็นกิ่งข้าง
ลมพายุมานี่
ล่ม
ไม่หยังก็ได้
แม่น
เนี่ย
ตัวนั้นล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
โอ้เวลาให้พ่นนี่ให้มันอยู่นั้นสองนิ้ว
บ่อันนี้บ่ได้พ่นในบ้านถ้าปลูกอีสานคือเขาต้องให้มันพอดี แต่ว่าเขาเอาไปซ้ำนี่ก่อน เนี่ย
บ่ได้ผมเป่ามัน
ถม นี่เฮาจังซี่ เฮาเช็คไว้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจังซักทีหลังก็ได้ บัดนี้เนี่ยแม่นบ่เนี่ยนี่ พอเฮากดจักหน่อยเนี่ย ให้มันแน่นๆใส่มือกดจักหน่อยบ่แน่นคักก็ได้ดอกเพราะมันเบ้ามันบ่ดิ้น แม่นบ่ บางตำราบางคนเขาเจ้าก็ให้มาดึงฮากอันนี้ออกแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเขาบ่ต้องไปดึงมัน กบไว้ซ้ำนี่ล่ะ กบนี่ ให้มันได้ซ้ำนี่
เฮาได้ใบไม้ใบใส่อยู่บ่
คุ้มแล้วบาดเนี่ยใส่ใบไผ่ดีที่สุดบ่ซั่นก็หญ้าแถวนี้
กับเฟียง
เฟี้ยงบ่ดี เพราะว่าเฟี้ยงเวลายุบมันจะ
เชื้อราเชื้อรา
อุ้มน้ำไว้ดนมันจะชื้น แต่ว่าถ้าใบไม้ใบไผ่มันจะโปง
อันนี้ได้บ่ ใบยางได้บ่
ใบยางผมยางมันมีเชื้อรา
โอ้มัน ใส่ปุ๋ยเนาะ
ใช่ มันเขาเอิ้นว่าจังไดล่ะ มันแดดบ่ค่อยเจอ ได้หญ้าพวกมื้อนี้ หญ้าใหญ่ๆจังซี่เขาออกมาแต่ว่า ให้มันแห้งก็ดี นั่นล่ะ นี่ตำนี่
อันนี้เฮาได้เอาเกียบใส่อีกจังหน่อย
ถ้ามีเขาก็คุ้มไปแล้ว
ใส่เกียบ
ก็คุ้มเพื่อหยังเพื่อบ่ให้รากมันถูกแดด แต่ว่าหม่องนี้มันมีห่มหม่องนี้อยู่นี่ นี่เฮ็ดซ้ำเนี่ย เห็นว่าเขาก็เช็คเบิ่ง เพราะนั้นให้มันพอดีเบ้าเนี่ยพอดีเบ้า แน่บัดนี้ นี่เฮ็ดจังซี่ บัดนี้เอาง่ายๆจังซี่ให้มันจังซี่ระดับพวกนี้ ให้มันต่ำกว่าประมาณจัก5 เซน
ต่ำกว่าหม้องต้น
ต่ำกว่าหม่องเบ้า แม่น
ต่ำกว่าหม้องต้น
นี่จังซี่ นี่ให้มันเยอะ นี่จังซี่ บัดนี้ ออกมาจังซี่
วัตถุด้าน
แม่นเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ เพื่อบ่ให้มันอบอ้าวแห้ง ใหม่ๆให้เฮ็ดจังซี่
ยังมันก็ใส่โยอยู่แล้ว
โอ้ยฝากยัง
ปากยัง พุ่นล่ะไปทางซี่ <laughs> จังทางยัง ไปทางซี่
<laughs>
เนี่ยจังซี่
มันทดลอง ว่าอยู่เนาะ
แม่นแม่นแวะไปยามโลด
นี่ล่ะ เอาง่ายๆว่าของผมมันเป็นแปลงทดลอง เพราะนั่นน่ะ ผู้ปลูกที่หลังผมเนี่ยได้เปรียบ จังใดคือ เขาเอาความผิดพลาดมาใส่แล้ว แก้ไขให้เบิดแล้ว เนี่ยจังซี่ บัดนี้น้ำมันจะบ่ขังได้บัด น้ำจะบ่ขังคน
แม่นเวลาเรารด
น้ำจะบ่ขังคน
เวลาเรารดน้ำ
ก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่จังซี่ล่ะ บัดนี้เขาหาแนวมาคุ้มเอาใบไผ่ก็ได้ใบไผ่หลายอยู่ตัว ที่รถแถวนี้ ยัดสอบมาแล้วก็มาคุ้มเป็นหยังคือใส่ใบไผ่ มันย่อยสลายยาก
ใบไผ่
เราเชื่อราบ่มากิน ไฟเบอร์สูง
แม่นแม่น
เรามันเกิดเห็ดปวกดี เพราะว่าเชื้อราตัวดีพวกไมคอไรซ่ามันจะไม่อยู่ นี่ซ้ำนี่แหละ
มือดอกไม้ไผ่ไผ่รน
หลังจากนั้น ไตรโคเดอร์มาอยู่ไหน เขาได้ถือไตรโคเดอร์มามานำบ่
อัน
อันนี้แม่นบ่ เขาแก่เลยดิเนาะ นี่ไตรโคเดอร์มา เนี่ย บ่เป็นหยัง เนี่ย นี่ ผสมกับตัวนี้ได้เลยแอปซ่าซอยพัดได้เลย แล้วก็คน โดยเฉลี่ยแล้วใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อต้นในช่วงที่เฮาใหม่ๆ ช้อนแกงเฮาเนี่ย
ช้อนแกง
นี่แม่นบ่มันลงบ่เลย
บ่ทันได้เหลียวเห็น
มีใส่ในนั่นเห็นบ่
เดี๋ยวเรามีบทตรงนี้นี่
บ่ เทเข้าไปแต่มันมีใส่ในอยู่เว้ย
<laughs> เทจั่งใดก็บ่ลงแล้ว
เอ้ยเจ้ เอามีดโต้ปาดด้วย
<laughs>
ปาดหูสามเหลี่ยมนั่นแหละ ว่า นี่ พวกนี้บ่อันตรายหรอก นี่เขาไปเทลงนี่เลยนี่ประมาณ1ช้อนแกงโอเค ตัวนี้แหละสำคัญครับป้องกันเกิดรา หดเลยบาด นี่คน นี่ให้จำได้ว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะขาดบ่ได้ในการปลูกใหม่ๆบ่สั้นมัน
เชื้อรา
เชื้อรามันจะ
จะเล่นงาน
ลง หดเลยบาด นี่แล้วก็หดซ้ำนี่ละ หดให้มันเปียก หยุด บ่ไตรโคเดอร์มาอยู่นี่เขาก็หดมันมีความชื้นหดตัวนี้ เนี่ย หดเลยไตรโคเดอร์มามันหลายแอปซ่าสายพันธุ์มันจะลงอยู่นี่ จะปรับค่า pH ของ หดเลยบริเวณนี้ให้มันมีบอกง่ายว่ามีผงไตรโคเดอร์มาเนี่ยอยู่หลายที่สุด มันจะเป็นบอกง่ายว่า เชื้อราเนี่ยกินแอปซ่า มันก็จะมีกินแน่อยู่แต่ว่าพวกแมลงจะบ่มา นี่เห็นไหม บัวพวกนี้คือทางดินแต่ว่าไตรโคเดอร์มาสามารถฉีด ทางใบก็ได้ อันนี้เขากำหนดว่าเขาจะใส่บัวละต้นจังซี่ไหม แม่นประเมินคร่าวๆ แล้วบัดนี้แถวบริเวณนี้มันจะเชื้อราจะบ่ ไตรโคเดอร์มาให้ฉีดทุกสัปดาห์สำหรับทุเรียนเล็กเลยครับ ยิ่งหนาฝน หดอยู่หดให้มันเปียกแต่ว่าดินมันก็ซุ่มอยู่ครับ หดอีกจัก
ตั้งตรง
ให้ต้นมันตั้งเฮ็ดเป็นเลข8ง่ายๆว่ามันจังบ่ ชนหม่องนี้ ทำแน่ จำขั้นตอน แล้วฉีดยาลาช่วงใหม่ๆ เขาเบิ่งเอาความซุ่มมัน
ถ้าฝนตกเปียกเราก็บ่รดก็ได้เราเบิ่งดินเอา
ถ้าฝนตกบ่ต้อง หด นี่ซ้ำนี่ ตรงแล้วซ้ำเพราะว่ากิ่งข้างยังไงมันก็ต้องได้มัด เขามัดนี่อีกก็ได้บ่เป็นหยังดอก ประคองซอยกันไว้ สอง อย่าลืมเอาใบไผ่มาคุ้มให้เต็มเลยบอกง่ายสิ คุ้มให้เต็มพื้นที่ไว้ หลายเอา ไอ้นี่ จริงๆแม่นดนกับพอดีมันเกิดล่าได้ง่าย
มันอุ้มน้ำ
มันอุ้มน้ำ
ส่วนมาก
มันจะเห็นแต่ใบไผ่มันจะเฮ็ดให้โปร่ง
เฟียง
ระบายอากาศได้ดี บ่ซั่นก็หญ้าพวกมื้อนี้ล่ะ บ่ซั่นก็เอาแกบ เฮามีอยู่เฮาก็คลุมไว้จังซี่ซะก่อน จะเป็นจังซี่ แม่น
แม่น
เนี่ยพวกมื้อนี้ คือเฮาจะเปิดระบายเพราะว่าจากการ ทดลองแล้วคือ คนส่วนใหญ่ตอนนี้คือจะถอยออกจากเฟียง น่าจะออกจากเฟียง เพราะนั้นใส่ยาพวกนี้ก็ได้ออกมาใส่เดี๋ยวมันก็แห้ง เอาคุ้มบางๆก่อน คุ้มสดก็ได้ เพราะว่าในนี่เฮาราดด้วยไตรโคเดอร์มาแล้ว ตัวพวกนี่ไตรโคเดอร์มาเนี่ยฉีดทุกอาทิตย์ได้ช่วงใหม่ๆ นะครับ ผมอยากให้ฉีดทุกอาทิตย์ ฉีดใส่ โคนต้นบริเวณรอบโคนมันเลยเนี่ยทั้งเบิดเลย ใบว่าต้อง ใบเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่สำหรับฉีดยาลาบอ่ะ แต่แอปซ่าห้ามใส่หลายเด้อ เน้นไอตัวสี่เหลี่ยมเด้อ ปลูกสี่เหลี่ยมฝาใหญ่ๆห้ามใส่หลายแอปซ่า
ถ้าขึ้นใบนี่บ่ให้ใส่หลาย
ข้างล่างก็ถ้าทุเรียนเนี่ยให้ใส่แค่2 ซีซีคือกัน เนี่ยทุเรียน แต่ว่าพืชอื่นบ่มีปัญหา เนี่ยตำนี้ บัดนี้เด้อเดี๋ยวผมสิไปเอาตัวนี้มาอธิบายให้ฟังอีก เนี่ยคือ ให้ใส่1ช้อนโต๊ะเท่านั้น
อันนี้คือใบตายนี่
แมนป้องกันล่านี่ล่าทั้งเบิดเลยเราล่าอยู่น้ำต้นล่าอยู่อย่าง เพราะนั้นเขาใส่ตัวนี้เขาก็ฉีดเลย ช้อนแกงเขาต่อน้ำ20 ลิตร คนให้ละลาย เราจังเท
นี่บ่
แมนตัวนี้
ต้นแกงนึงนี่แกงสดเท่านี้
แกงสดเฮา เดี๋ยวผมสิน้ำ20
20ลิตรเบิด
ลิตรคือเป้หนึ่ง ถังท้ายเฮาเหรอ16 ลิตรก็ได้ตัวนี้คือยาล้านบ่เป็นหยัง เพราะนั้น ไม่นี่ฉีดทุกสัปดาห์ก่อน ทุกสัปดาห์ก่อน แต่กี้ผมบ่เคยฮู้ดอก นะรุ่นผมเนี่ยมันต้องไปเชิญน้ำจักหน่อย บัดนี้พอเขามาเจอเอง เขาใส่ตัวนี้ เพราะว่าผมถาม คนที่เขาเจ้ามีความชำนาญเขาเจ้าว่าใส่ตัวนี้ ไอ้ตัว หนึ่งช้อนแล้วก็ฉีดเลยทุกสัปดาห์ก่อน ไตโคเดอร์มาลงดิน ตัวนี้คือฉีดป้องกันราข้างบน ตัวนี้คือ ป้องกันราข้างล่าง โบ ฉีดคนละ ช่วง หมายความว่าฉีดมือเดียวกันก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ฉีดตัวนี้ก่อนเอาลงดิน ลงดินเสร็จบัดนี้ฉีดใบ ตัวนี้ล่าบน อันนี้ล่าล่าง ถ้าภาษาเขาเจ้าเอิ้นว่าล่าสั้นต่ำ
แม่นมันสิหลง
มันจังสิบ่งง ฉีดมือได้ก็ได้ แต่ว่า
มันสิหลง
เพื่ออย่างมันหน้าฝนเพื่อลดความเสี่ยงเขาบ่ฮู้ว่าในดินนี่มันมีเชื้อโรคอีหยังอยู่ แต่ว่าถ้าเขาใส่นี่มันจะ เป็นราตัวดี อันนี้ป้องกันราฉีดพ่นทางใบตัวเนี้ย ทุกหนึ่งสัปดาห์อันนี้ก่อน แล้วบัดนี้
เข้ามาทั้งใบ
ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเน้นแค่ทางใบบ่ให้ลงดิน ถ้าเอาลงดินมัน
กระทบพระธาตุมันนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังบ่กระทบฮาก นั่นน่ะเขาลงดินก็บ่เป็นหยังจังได๋มันก็ลงดินอยู่แล้ว ก็อีกตัวนึงอาบาแม็กซิเจลตัวนั้นป้องกันเพลี้ยกับแมลง อันนั้นฉีดทุก10ใหม่ๆ เขาก็เช็คแมน ทุก10มื้อ ให้เข้าใจมองนี้ทุก10อันมันจะมีอยู่หม่องหันเอาง่ายๆให้จำว่า1ช้อนโต๊ะประมาณ10ซีซี
พี่ต้องฝากกล้องให้ผม
เพราะว่าฮอดมื้อฉีดก็จะต้องพามาฉีดอีก เพราะนั้นมันก็สอนแค่เดือนเดียวก็จะเริ่มเข้าใจแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเขาจะมาเบิ่งว่าทุเรียนเขามีราขึ้นบ่สภาพเป็นจังไดเขาก็บ่เบิ่ง แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากเฮ็ดต่อไปก็คือ หาใบไผ่มาคลุมโอ้ยจักสอบหนึ่งก็ได้เขาก็มาคลุมนี่ไปซะก่อน แกบก็ได้อีกแกบเอามาใส่คลุมไปเลย คลุมใบบ่ให้แดดถืกรากเอาง่ายสิ แต่ว่าคำว่าบ่ให้ถืกรากเนี่ยหลายคนเอาดินไปกลบบาด บ่แม่น เอาดินกลบมันแน่นแน่นอนมันระบายอากาศบ่ได้ เนี่ย เพราะนั้นหลักการง่ายๆคือ ไอ้สองตัวนั้นจะปรับค่า pH ของดินให้อยู่ 6.5 ไอ้สองตัวนั้น
แอปซ่าซอยพัด
เราเป็นปุ๋ยน้ำ นี่แหละ แล้วบัดนี้มันมีอีกตัวหนึ่งเขาสามารถ หว่านปุ๋ยได้เลยบ่ต้องยาก เดี๋ยว นั่นมา เวลาใส่ปุ๋ย
ใส่รถ
เขาสามารถใส่รถก็ได้แต่ว่าอีก2มื้อมาใส่ก็ได้แต่ว่าผมสิใส่ให้เบิ่งเด้อ นี่เขาใส่บริเวณเนี่ย เห็นบ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง แต่กี้ผมก็คิดจังซี่ ครับ เพราะว่าอยู่ในหั้นเขาก็โยนใส่บัดนี้หม้องนี้แม่นบ่สังเกตว่าผมเฮ็ดสูงกว่า หม้องนี้ แต่กี้ เราสิถมมาเสมอกัน ไม่ใช่ เพื่อต้องการอิหยังแต่กี้มันอยู่ในเบ้ามันสิระบายอากาศได้ดีบัดนี้เราก็เฮ็ดให้มันระบายอากาศได้ดีเป็นหยังคือต้องมีแกลบ นี่แหละคือเหตุผลว่า ใส่แกลบบางคนเขาสามารถใส่ขี้งัวได้แต่ว่าเราต้องฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อคืออิหยังนั่นมันก็จะมีอีกถ้าเราเวลาเราเบิ่ง YouTube
สมมุติว่า งัวขี้ควายเฮาเกลี่ยใส่สอบมาวางไว้
บ่เป็นหยัง คนส่วนใหญ่จะเอาดินมาปิดผมบอกเจอหลายคนเลยแม้กระทั่ง ที่อยู่นั่น ที่ว่าโอ้ เนี่ยจั่งซี้ บ่เป็นหยัง ก็คลุมไว้เพื่อบ่ให้รากมันถูกแต่ว่ามันสามารถระบายอากาศได้ดี บัดนี้เราก็ ค่อยเอาขี้ไก่ที่มันหมักไว้โดนๆเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดง่ายๆส่ำนี้ล่ะ